สวัสดีครับ เพลงที่จะมาคุยวันนี้เป็นเพลงที่คล้ายๆใกล้ตัวนิดหน่อยนะครับเพราะว่า ครั้งแรกที่ผมจำได้ตอนเด็กๆที่ไปฟังคอนเสิร์ตที่เล่นสดจริงๆเนี่ย มันเป็นเพลง New World Symphony ของ Dvorak ในตอนนั้นผมอายุประมาณ 8 ขวบนะครับหรือ 8-9 ขวบแล้วก็ อันนั้นเป็นวงดุริยางค์ทหารเรืออำนวยเพลงโดย หม่อมหลวงอัศนีปราโมชจริงๆแล้วเป็น ถ้าไม่เปลี่ยนประวัติศาสตร์โลกก็อย่างน้อยก็เปลี่ยนประวัติศาสตร์ส่วนตัวของผมนิดหน่อยเพราะว่าถ้าไม่ได้ไปคอนเสิร์ตนี้ก็คงจะไม่ได้มานั่งคุยกับคุณวันนี้นะครับเป็นสิ่งที่ประทับใจจนเนี่ยมันผลักดันผมเข้าไปในแนวดนตรีแนวนี้ The New World Symphony หรือ Symphony ของ Dvorak ซึ่งจริงๆเราเถียงกันนิดหน่อยนะครับว่าเป็นเบอร์อะไรแน่ตอนที่มันพิมพ์ออกมาใหม่ๆเนี่ย มันเขียนบนหน้าปกว่าเบอร์ 5 แล้วก็ สมัยนี้มักจะเรียกว่าเบอร์ 9 เพราะว่า Dvorak เขาคล้าย เอาซิมโฟนีของเขาไป แคตตาล็อกใหม่แล้วเปลี่ยนเบอร์หมดหรืออะไรก็ตามตอนนี้มันก็เป็นหนึ่งในซิมโฟนีที่มี2เบอร์แล้วแต่ว่าเรา ซื้อสกอร์ตอนเมื่อในยุคไหนนะครับ ในสมัยนั้นเนี่ยนะครับ คนในยุโรปยังไม่ค่อยคิดถึงอเมริกาว่าเป็นศูนย์กลางของดนตรี หรือจริงๆแล้วเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมอะไรทั้งสิ้นเนี่ยก็ยังมีไอเดียว่าอเมริกาเป็น เมืองที่ ยังป่าเถื่อนอยู่นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วนิวยอร์กเนี่ย มันมองตัวเองว่าเป็น center ใหม่ของวัฒนธรรม แล้วก็เป็นเกือบจะเป็นที่แรกในอเมริกาที่เริ่มจะมีวงซิมโฟนีเริ่มจะมี opera house อะไรเงี้ยขึ้นมานะครับ แล้วก็การที่เชิญอันโตนิน ดวอร์ชักซึ่งเป็น คีตกวีที่ดังที่สุดในยุโรปคนหนึ่งเนี่ยมาที่นิวยอร์กเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ว่าเราเนี่ยมาถึงแล้วเราสามารถจะเรียกคนดังเนี่ยมาเป็นหัวหน้าของวงเราที่นี่ได้นะครับ Dvorak มาจากประเทศโบฮีเมีย ซึ่งโบฮีเมียเนี่ยสมัยนี้อยู่ในเช็กนะครับแต่ว่าสมัยที่ Dvorak มีชีวิตอยู่เนี่ย ยังเป็นส่วนหนึ่งของออสเตรียฮังการีซึ่งเป็นอาณาจักรที่ใหญ่มาก แล้วก็เป็นใกล้ๆใจกลางของ music culture วัฒนธรรมดนตรีของยุโรปนะครับ คือถ้าเราคิดถึง คนแต่งเพลงที่ยิ่งใหญ่ ในศตวรรษนั้นเนี่ยมันจะเกี่ยวอะไรกับออสเตรียฮังการีเช็กเยอะมากนะครับ เป็นเพราะว่ากรุงเวียนาเนี่ยนอกจากเป็นเมืองหลวงของออสเตรียแล้วก็เป็นเมืองหลวงของประเทศหลายประเทศที่ตอนนี้เป็นประเทศต่างๆ แล้ว เช่นฮังการีเช็กสโลวาเกีย บางส่วนของโรเมเนีย บางส่วนของ สโลวีเนียหรืออะไรก็ตามเนี่ยคือชายแดนมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ แต่ว่าอิทธิพลของออสเตรียมันสูงมาก ดนตรีของ Dvorak เนี่ยมันเป็นการริเริ่มของ nationalism หรือการใช้ดนตรี ดนตรีพื้นเมือง ดนตรีของชาวบ้านเนี่ยมาประกอบเข้าไปในดนตรีที่ถือว่าดนตรี serious หรือดนตรีที่เป็น art สำคัญสำคัญ ตอนที่ Dvorak มาอเมริกาเนี่ยนะครับเขาก็สัมผัสวัฒนธรรมดนตรีอีกแบบหนึ่งไปเลยนะครับ เพราะว่าในปี 1893 เนี่ยนะครับมันแค่ 20-30 ปีหลังจากการเลิกทาสในสหรัฐ แล้วก็มันมี culture ของคนที่เคยเป็นทาสซึ่งมีดนตรีของมัน ซึ่งเป็นดนตรีที่มีชีวิตชีวามากนะครับ อาจจะมาจาก ความที่เขาได้ผ่านความยากลำบากมากในชีวิต เป็นดนตรีที่มันมีความรู้สึกที่ลึกซึ้งมาก ดนตรีที่เรียกว่า spiritual เพลงพวกนี้เป็นเพลงที่ถ้าเราดูเนื้อร้องมันเป็นเพลงสรรเสริญพระเจ้า แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราต้องนึกกลับไปที่สมัยที่เป็นทาสทำงานเป็นแก๊งใหญ่ ๆ บนฟาร์มใหญ่ ๆ สายหนึ่งที่เป็น บรรพบุรุษของเพลงนี้ก็คือมาจากแอฟริกาโดยตรง มันจะมีเพลง spiritual หลายเพลงที่ คนรู้จักกัน แล้วก็ร้องกันแม้แต่ปัจจุบัน เช่น Swing Low Sweet Chariot หรือ ร้องให้ฟังเลยก็ได้นะเอามาเนี่ยคือ Swing low sweet chariot coming for to carry me home โอเค ฟังนั้นทำนองดีๆอันนี้ดีๆนะดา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  เดี๋ยวโอเค ฟังทำนองแรกของ New World Symphony ดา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 สังเกตไหมว่าใกล้ทำนอง พื้นเมืองของทาสอดีตทาสของอเมริกันแค่ไหน นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย หลายคนจะพูดว่า Dvorak เนี่ย ไม่ได้ห่างไกลไปจาก ความเป็นเช็กเท่าไหร่ตอนที่แต่งเพลงเนี่ยเพราะว่าสิ่งที่เขาดึงออกมาจากดนตรีพื้นเมืองของอเมริกันเนี่ยคืออะไรที่ใกล้เพลงพื้นเมืองเช็กมากที่สุดนั่นแหละอันนี้เป็นเรื่องที่ นักวิจารณ์เนี่ยคุยกันมาตลอดเนี่ยใน100 ปีเนี่ยว่า New World Symphony เป็นอเมริกันหรือเป็นเช็กกันแน่ ผมคิดว่ามันเป็นการเปิดประตูให้ culture ที่ใหม่เอี่ยมเนี่ยค่อยๆลอยเข้ามาในดนตรีคลาสสิกนะครับ คือหลังจากที่เพลงจาก spiritual เนี่ยเข้ามามีส่วนในซิมโฟนีแล้วเนี่ยประตูที่แง้มนิดหน่อยมันก็เปิดกว้างเลยนะหลังจากนั้นไม่นานเราก็จะเริ่มมี เกิร์ชวินซึ่งเอาแจ๊สเนี่ยมาทำเป็นดนตรีคลาสสิกไปเลย Rhapsody in Blue หรือเราจะมี ราเวลเอาทำนองแจ๊สมาใช้ในเปียโนคอนแชร์โตของเขาเนี่ยอะไรพวกนี้มันจะไม่เกิดขึ้นถ้าเผื่อ Dvorak ไม่ได้ง้างประตูนิดหน่อยแล้วเอาเพลงที่เคยเป็นเพลงที่ร้องโดยทาสแอฟริกันเนี่ยเอามาสอดเข้ามาในซิมโฟนีของเขา ซึ่งเป็นซิมโฟนีที่ คลาสสิกสุดๆ แต่ว่ามีอะไรใหม่ๆ แอบแฝงอยู่ในนั้นเยอะนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเป็นคนจากต่างแดนที่สอนอเมริกาให้ฟังดนตรีจากพลเมืองของเขาเอง